ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อโก้นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวคอร์สนะครับ เค ดี พี Amazon สองพันยี่สิบ นะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ยมองว่ามันยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดเยี่ยมยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยมีประสบการณ์ครับในการที่เรียนคอร์สที่เกี่ยวกับการขายหนังสือออนไลน์ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ Kindle เข้ามานะครับ สิ่งที่เกิดในอดีตขึ้นมาก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยเสียค่าเรียนแพงมากเลยนะครับ ประมาณสัก สี่ห้าพันเนี่ย แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำมันไปขึ้น shelf นะครับขายใน Amazon ได้จริงๆนะครับ เนื่องด้วยตอนนั้นเนี่ยเรามองว่ามันหูยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนจนเราให้ความหมายว่าไอ้แบบนี้มันไม่ใช่จริตเราแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก่อนหน้านี้สักประมาณสักเดือนนึงเนี่ยน้องโชคเนี่ยเขาก็แนะนำคอร์สขึ้นมาแล้วก็เปิดคอร์ส เค ดี พี Amazon สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะลองตัดสินใจเรียนอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่จริตของเรานะครับ แต่ว่าพอหลังจากเข้าเรียนแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนที่ผมคิดครับ การสอนของน้องโชคเนี่ยมันดูเรียบง่าย มันดูมีขั้นมีตอน แล้วก็แต่ละแต่ละเทปของน้องโชคเนี่ยมันบันทึกออกมาให้เราทำตามได้จริงๆ แล้วมันรู้เลยครับว่าการที่เราเรียนกับน้องโชคเทปสองเทปเนี่ยมันสามารถที่จะ publish หนังสือขึ้นไปได้เลย ซึ่งมันง่ายมากๆเลยครับ แล้วราคาคอร์สเนี่ยนะครับที่น้องโชคตั้งไว้เนี่ยโหยมันถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยกับความเอาใจใส่ที่เขามีให้นะครับ ผมเชิญชวนเชื้อเชิญเลยแหละนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการจะหารายได้ ผมบอกว่าการหารายได้มันไม่ใช่แค่รายได้เสริมนะ มันคือรายได้หลักเลยนะครับ แล้วผมเห็นเลยว่าน้องโชคเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถพาให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเรียนคอร์สนี้ไปได้แน่นอนเพราะวันนี้ผมขึ้นหนังสือไปแล้วประมาณ สอง เล่ม สาม เล่ม แล้วก็กำลังจะขึ้นต่อต่อไป วันนี้ผมรู้สึกรู้สึกรักมากนะครับกับ เค ดี พี Amazon สองพันยี่สิบ นะครับ เชื้อเชิญทุกคนนะ โอเค งั้นบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย